เขาถามว่าสอบถามครับไม่เห็นพูดถึงหุ้นในตลาด MAI บ้างเลยไม่แนะนำสำหรับมือใหม่หรือครับคือคิดว่าอาจจะเจอหุ้นเติบโตได้หลายตัวที่นี่ขอความเห็นด้วยครับขอบคุณครับ
อืม อืม เอ่อ ต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ แล้วอะส่วนตัวพี่เนี่ย พี่ไม่ ไม่ได้แยกตลาดเลยเบิร์ต แล้วถ้าเบิร์ตสังเกตดี ๆ เนี่ย จะค้นพบเลยว่าหุ้น จริง ๆ หุ้นส่วนใหญ่ของพี่เนี่ยเป็นหุ้น MAI เลย
เอาเหรออืม
ที่ลงมาในอดีตนะครับ เป็น MAI เยอะเสียส่วนใหญ่เลยครับ ก็เห็นด้วยครับว่ามันก็มีโอกาสอยู่เยอะ แน่นอนว่า เอ่อ การจะไปซื้อบริษัทที่แบบ เอ่อ market cap แบบ ห้าแสนล้าน <chuckles> แล้วจะกำไรสัก สิบ เด้งเงี้ย มันก็ มันก็ยากหน่อยนะ ใช่ไหมครับ
อืม
ก็ยากหน่อย ไม่ยากหน่อยนะ ยากมากเลย ก็ก็เป็นเรื่องปกติ
อืมอืม
แต่พี่จะไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้มีข้อจำกัดนะครับว่า ไอ้นี่คือ MAI นะ นี่คือ เซ็ต นะ พี่ไม่สนเลยครับ ไม่ ไม่ ไม่เคยสนนะครับ
เอาแล้วถ้าพี่แนะนำมือใหม่อะว่าจริงๆ
คุณ คือ
มีข้อควรระวังมากกว่าหุ้นในเซ็ตหรือเปล่า
แน่นอนน่ะ ถ้าพูดตรง ๆ เนี่ย แน่นอนเบิร์ต ไล่ไปตั้งแต่ เอ่อ ธุรกิจ MAI เนี่ย ส่วนมากก็คือเป็นธุรกิจที่ขนาดเล็กกว่าเยอะ เล็กกว่าเยอะ
อืม
เล็กกว่าเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยความไม่แน่นอนเนี่ยของอนาคตอะสูงกว่า แน่นอน ความไม่แน่นอนเนี่ยมันสูงกว่าแน่นอน เพราะว่าพอเป็นธุรกิจที่ยัง sizing ยังเล็กอยู่เนี่ย เอ่อ มัน มันมักจะมีเหตุผลเบิร์ต หุ้นที่เล็ก เพราะอะไร อ่า เห็นไหมมัน reverse engineering กันนะครับ หุ้นเล็กเพราะอะไรเบิร์ต อ่า ถามเบิร์ตดีกว่า อ่า ช่วยกัน discuss ดีกว่า
<chuckles> ไม่ใหญ่ <chuckles>
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ข้างๆต่อยเลย หุ้นเล็กเพราะอะไร
ก็ลูกค้าอาจจะยังไม่เยอะทีม
เออ อ่าโอเคดีมาก
บริหารก็อาจจะยังไม่ firm
อะไรอะไรนะ
มาก แบบทีมบริหารอาจจะยังไม่ firm มาก
เออ โอเคได้
อาจจะยังไม่ประสบการณ์ยังไม่เยอะมากพอ
ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้
ตลาดไม่ใหญ่มากพอเหรอ
เออ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม มันมีตั้งหลายเหตุผลเห็นไหม
อืม
<clears throat> ตลาดไม่ใหญ่มากพอ ลูกค้ายังไม่เยอะ ก็แปลว่าอาจจะ อาจจะเป็นแบบ เหมือนเป็น เป็น Trend ใหม่ก็ได้นะ ใช่เปล่า
เออๆ
เป็น Trend ใหม่ก็ได้นะ ลูกค้ายังไม่เยอะอะ ใช่ไหมครับ ทีมบริหารยังไม่ ไม่มีประสบการณ์ยาวนานมากพอ ก็เป็นไปได้นะ
อืม
ใช่เปล่า เห็นไหม มัน มันมีความไม่แน่นอนสูงมากเลย สังเกตเปล่า
อืม
ถ้าอุตสาหกรรมมันเล็กอยู่ มันกำลังเติบโต อ้าว งั้นแปลว่ามีคู่แข่งเข้ามาง่ายสิ อาจจะมีคู่แข่งเข้ามาได้เรื่อยๆสิ จริงเปล่า
อืม
อา เห็นเปล่า ก็มีความไม่แน่นอนสูงแล้วจริงเปล่า
ครับอืม
เอ่อ แล้วเมื่อกี้เบิร์ตบอกว่า อุตสาหกรรมมันเล็ก <coughs> ความเสี่ยงคืออะไร ความเสี่ยงก็คือ อ้าว แล้ว แล้วจะโตยังไงอะ ถ้าจะโตเขาต้องไปอุตสาหกรรมอื่นใช่เปล่า
อืม
อะซึ่งอุตสาหกรรมใหม่ก็มีความเสี่ยงอีก
อืม
ถูกต้องไหม อ่ะ เห็นภาพไหม ว่ามันมีความเสี่ยงเยอะไปหมด อ่ะ ผู้บริหารยังมีประสบการณ์ไม่มากพอ ก็แสดงว่าอาจจะยังมี lesson learn ไม่ครบเปล่า learning curve ยังไม่จบป่ะใช่ไหมเห็นไหมครับว่าธุรกิจที่เล็กเนี่ยมันมันมันก็โดยโดยโดย
อืม
nature นะมันก็มีความเสี่ยงมากกว่า จาก
อืม
ไอ้สิ่งที่เราพูดกันเมื่อกี้นะครับยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยการลงทุนในธุรกิจที่ใหญ่กว่าเป็นผู้ชนะอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมใหญ่มาก
อืม
แน่นอนว่ามันก็ต้อง safe กว่า
อืม
มันเป็นเรื่องของ stage ของของ business life cycle ก็คือเอ่อหุ้นที่แบบ
อืม
mature ไปแล้วเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็น mature state ก็คือแบบเนี่ยอิ่มแบบเกือบเกือบอิ่มตัวแล้วอะนะยกตัวอย่างให้เห็นภาพเฉยนะครับ
อืม
ซี พี ออล Home Pro เอ่อ Global อะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะยกตัวอย่าง เซ็นทรัลอย่างเงี้ย ซี พี เอ็น อย่างเงี้ยยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่าเนี่ยมันแบบเป็นผู้ชนะชัดเจนอะชัดเจนไปแล้วอะคำถามคือ คิดออกไหมว่าใครจะมา <coughs> แย่งตลาดของ เซเว่น อีเลฟเว่น คิดออกไหม คิดออกไหมว่าใครจะมาทุบแมคโคร
อืม
คิดออกไหมว่าใครจะมาทุบโฮมโปร มันก็ก็นึกออกยากอะเบิร์ตใช่ป่ะ
อืมๆ
มันนึกออกยากอะนะครับ เรานึกภาพถึงบริษัทที่เล็กๆหน่อยเนี่ยโอ้โหการเติบโตอุตสาหกรรมสูงๆเนี่ยมีมันเป็นดาบสองคม คือการเติบโตอุตสาหกรรมสูงๆแปลว่าอะไรมันแปลว่ามีเค้กใหม่ๆเข้ามาเยอะ
อืม
ดังนั้นคนใหม่ๆที่ยังไม่เคยเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้มันก็เข้ามาได้เหมือนกันเพราะมีเค้กก้อนใหม่ตลอดเวลา แต่ตรงข้ามถ้าอุตสาหกรรมไม่โตเนี่ยเป็นข้อดีข้อเสียนะ
อืม
อุตสาหกรรมไม่โตคือรายใหม่อยากเข้าไหม
อืม
ไม่อยากเพราะ ต้องไปออกแรงหนักมากเพื่อแย่งมาใช่ไหม
อืม
มันไม่ได้มี new แบบ new demand อะใช่ไหมถ้ามี new demand เนี่ยคือมันมัน
อืม
มันมันเขาเรียกมันแย่งง่ายกว่า
อืม
เออเขายังใหม่อยู่ใช่ไหมครับแต่ถ้าต้องไปแย่งกับของที่โอ้โหซื้อคนนั้นมาแบบสิบปีแล้ว ถ้าไม่เจอปัญหาจริงๆเขาไม่เปลี่ยนหรอก ถูกป่ะ
อืม
มันก็ต้องแยกแย่งยากกว่า
เหมือนนึก นึกถึงแบบเฟซบุ๊ก เป็นแชมป์เรื่อง Social Media
โอ้แต่โซเชียลมีเดีย
มีคนทำแบบ Social Media เหมือนกัน
เร็ว
มันก็เหนื่อยไง แต่ถ้าไปทำแบบวิดีโอสั้นเหมือน TikTok
ใช
คือคือมาอีก
่
อีก เวย์ ไปเลยอะ
ใช่ใช่แต่พี่ยังคิดว่าโซเชียลยังยัง
อืม
ยังดูยากกว่าธุรกิจทั่วไปเพราะว่ามันมันเป็นออนไลน์มันยังเร็วอ่ะเดี๋ยวพี่ก็เชื่อว่าเป็นไปได้เบิร์ตที่จะมีโซเชียลตัวใหม่
อือๆ
มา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 ทุบ Facebook ได้อะไรเงี้ยพี่ยังเชื่อแต่ว่าอย่างธุรกิจมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นน่ะ
อือ
ธุรกิจที่แบบมันเป็นแบบจับต้องสินค้าได้จริงๆนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อือๆ
service ไม่ใช่โซเชียลนะครับไม่ใช่ออนไลน์พี่ว่ายังจับจับต้องได้ยากกว่ามากอะยกตัวอย่างนะอย่างยกตัวอย่างอันนี้ยกตัวอย่างเป็น
อือ ๆ
case study เฉยนะครับเมื่อวานเนี้ยเราไปโรงงาน ผลิต มะพร้าวกันมาน้ำน้ำมะพร้าวน้ำกะทิอะไรเงี้ยโคโคโค่นะไทยโคโคนัทอ่านะครับ
อืม อืม
<coughs> ซึ่งเป็นโรงงานใหญ่โรงงานเดียวในจังหวัด ราชบุรี
ราชบุรี
ราชบุรี โรงงานใหญ่โรงงานเดียว แล้วก็โรงงานเนี่ยตั้งอยู่ท่ามกลางสวนมะพร้าว
ครับ อืม ร่มรื่นเดินเปิดประตูรถมาปุ๊บ
อุตสาหกรรมการเติบโตของ
อื้อฮือ กลิ่นเตะจมูก <chuckles>
มะพร้าวเลย มะพร้าวแน่นเลย แล้วนึกภาพดูว่า
<chuckles>
อุตสาหกรรมมะพร้าวอะในประเทศไทยก็ไม่ได้โตเยอะ
อืม
แล้วโรงงานเบิร์ตต้องทำใหญ่ ต้องลงทุนหนักนะ เพราะต้องโรงงานใหญ่มากพอที่จะลงเครื่องจักรที่ทันสมัย ทำสเกลเล็กก็ไม่ได้นะ
อืม
ก็ไม่คุ้มนะ
อืม
แล้ว แล้วตลาดก็มีคนซื้ออยู่แล้ว เบิร์ต
อืม
คำถามคือเบิร์ตกล้าลงทุนอีกสัก สามพัน ล้าน เพื่อสร้างโรงงานมะพร้าวขึ้นมาโดยที่แบบ ไอ้นี่เลยไหม ก็ไม่มีนะ แล้วเราจะเห็นเลยว่าในอุตสาหกรรมมะพร้าวเนี่ย
อืม
มันมีผู้เล่นอยู่แค่แบบ สิบ กว่ารายอะไรเงี้ย ที่เป็นรายแบบที่เป็นเมเจอร์นะ
อืม
อยู่แค่นั้นน่ะ มานานแล้วด้วยนะ ไม่ได้เพิ่งเป็นนะ
อืม
มานานมากแล้วนะ อย่างเงี้ย คือจะชี้ให้เห็นภาพว่า บางธุรกิจที่มันจับต้องได้อะ จริงๆมัน มันมี มันมีเหมือน barrier เออ มัน barrier อยู่พอสมควรน่ะ
อือ ๆ ๆ ๆ
ถ้าธุรกิจที่มันแบบ ที่มันมาชัวร์แล้วอะนะครับ แต่ถ้าธุรกิจที่มัน growth growth จริงๆมันเป็นดาบสองคม ก็คือ คู่แข่งเข้ามาง่ายด้วย ดังนั้นความไม่แน่นอนก็สูงมาก ว่าคู่แข่งที่เข้ามาใหม่อะ อาจจะมี business model ที่แบบเจ๋งมาก ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะโกยลูกค้ารายใหม่อะ
อืม
เข้าไปหาเขาอะได้เยอะกว่าก็ได้
อืม
แต่การไปแย่งคนอื่นเนี่ย มัน มันมีหลายเรื่องมาเกี่ยวข้องมากๆว่า <clears throat> ความคุ้มทุนของโรงงานจะเป็นยังไง ยกตัวอย่างเคสหนึ่ง ยกตัวอย่างตอนที่อิชิ อ่า เข้ามาในตลาดชาเขียว ตลาดชาเขียวเนี่ยมันชัดเจนเลย ตลาดชาเขียวเนี่ยมีมูลค่าประมาณสักหมื่นล้าน กลมๆนะ หมื่นล้าน หมื่นนิดๆ
อืม
<clears throat> หมื่นล้าน แล้วโออิชิก็เป็นเจ้าตลาดอยู่ โออิชิเป็นเจ้าตลาดอยู่
ครับ
และอิชิก็เข้ามาแย่ง ก็แย่งไม่สำเร็จนะ
อืม
คือแย่งได้นิดเดียว market
อืม
เอ่อ ต้อง ต้อง ต้องลงทุนโรงงานให้ดีมากพอ ลงทุนเรียบร้อยแล้ว โรงงานเรียบร้อยแล้ว แต่ market share ที่ได้มาเนี่ย
อืม
ได้มาน้อยเกินไป ทำให้ไม่สามารถทำกำไรได้ดี เนี่ย อิชิก็ต้องแบบใช้ความเป็น แต่ว่าต้องบอกว่า แต่ต้องบอกว่าชื่อ พี่ชื่นชมคุณตันนะว่า คุณตันก็เป็นนักการตลาดที่โคตรเก่งนะ คือหา
อืม
เอ่อ ออกเขาเรียกว่าออกสินค้าใหม่อ่ะ แล้วติดตลาดเก่งมาก
อืม
จนค่อยๆเพิ่ม fill out ไอ้ตัว เอ่อ utilization rate อ่ะ ให้มันแบบค่อยๆแบบมากขึ้นจนสามารถทำกำไรได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อย
อ๋อ อ๋อ คือเขาใช้วิธีไปออกอย่างอื่นที่ไม่ใช่
ๆ ใช่ ไม่ใช่ชาเขียว
อิไอ้นะชาเขียวไป อะไรเย็น
ใช่ครับ
ๆ อะไรอย่างงี้ใช่เปล่า?
เออ ถูกต้อง เย็นๆนี่คือตัวพีคเลย แล้วล่าสุดก็ตันซันซู
อืม
อะไรอย่างเงี้ย อา
ตันตันซู
<clears throat> เป็นต้น อา ไม่รู้ใช่ไหม
เออไม่รู้ ๆ <chuckles>
ตันซันซูเนี่ยก็คือประมาณ ถ้าจะมีตลาดที่คนชอบ เอ่อ โซจูของเกาหลี
อืม
อา แต่ตันซันซูเนี่ยเป็นโซจูที่ไม่มีแอลกอฮอล์
<chuckles> ช่างคิดจริง ๆ
เออ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เนี่ย คือจะ แต่จะชี้ให้เห็นภาพแบบในอุตสาหกรรมชาเขียวอะว่า คนเข้ามาใหม่เนี่ยมัน มันไม่ได้ง่ายอะเว้ย ทำการตลาดแบบสุดๆแล้วนะ ขาดทุนย่อยยับเลยนะ ปีที่แบบเน้นการตลาดดึงเพื่อดึง market share สุดท้ายอะเพิ่มเงิน market share ไม่เพิ่ม คุณตันก็เลยเลิกแข่ง
อืม
อ่า เป็นที่มาว่าสงครามมัน มันจบไปแล้ว
อืม
มันก็ไม่พอ market share ไม่พอ ไม่มากพอ ก็ อย่าง <clears throat> ที่บอกไงว่า โอ้ ความ พี่ว่ามัน ความ ความเป็นตัวของ ของคุณตันเองอะ เขา โอ้โห เขานักการตลาดอะ ออก product โคตรเก่งอะ
อืม ถ้าฟังจากสรุปก็คือ อย่างแรกก็คือว่า จริง ๆ ไอ้ มันก็จะสอดคล้องกับที่เราคุยกันวันนี้เหมือนกัน หมายถึงคำถามแรก ๆ อะว่า Downside กับ Upside อะ เปรียบเทียบกัน ถ้าเกิดเป็นหุ้น MAI มันก็จะ Upside มันก็จะเยอะหน่อย แต่ Downside มันก็จะเยอะ
เยอะกว่าเออถูก เยอะกว่าเหมือนกัน
Downside มันก็จะเยอะตาม
ถูกต้อง
แต่ถ้าเป็นหุ้นที่อยู่ในเซ็ตที่ mature แล้วนะ ไม่ใช่ทุกตัวนะ มันก็จะ Upside ก็ไม่ได้เยอะมาก
น้อยกว่า
แต่ Downside มันก็จะน้อยมาก
ใช่
ๆ เหมือนกัน
น้อยกว่าเหมือนกัน ใช่
อืม
ดังนั้นพี่คิดว่า สุดท้ายอะ การลงทุนเป็นเรื่องปัจเจกบุคคล
อืม
มันไม่มีข้อจำกัดหรอกว่าคุณจะลงทุนเซ็ตหรือลงทุน เอ็ม เอ ไอ ไม่มีข้อจำกัด แต่สุดท้ายคุณต้องมองให้รอบด้านก่อน
อืม
ให้รู้ตัวเองก่อนว่าคุณมองความเสี่ยงครบแล้วจริงหรือเปล่า คุณอยากลงทุนจริงหรือเปล่า กับ upside ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถึงบอกว่าคำถามสังเกตปะ เบิร์ดสังเกตปะ คำถามเนี่ยน้องเขาจะ growth เยอะกว่า เห็นไหม เขาจะมองในมุมแบบ
เออ ๆ ๆ <chuckles>
opportunity อ่ะ
อืม
โดย nature มือใหม่ก็จะแบบจะประมาณเนี้ย เออ ดังนั้นก็ต้องระวังนะ คือไม่ ไม่ได้บอกว่าลงทุนไม่ได้นะครับ เราต้องลงทุนด้วยความที่รอบด้านแล้ว แล้วก็ยอมรับความเสี่ยงนั้นแล้ว
อืม แต่ไอ้เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะ คือ เวลาเราฟังผู้บริหารหรือ
อา
สื่อต่าง ๆ เงี้ย <laughs> Downside นี่จะเหลือนิดเดียว
มันมีด้านเดียว
Upside นี่จะแบบ อื้อฮือ อันนี้เราพูดถึงหุ้นแบบ
ส่วนมาก downside ไม่มีด้วยนะ
หุ้นเล็ก ๆ ด้วยนะ
และส่วนมาก downside ไม่มีด้วยนะ มีแต่ upside
อืม
หลายๆบริษัทนะ หลายๆบริษัทนะ หลายธุรกิจนะ เวลาเราถามตรงๆนะว่าความเสี่ยงคืออะไร ไม่มีนะ โอ้โห ซี อี โอ ตอบ
อืม
ไม่มีนะ โอ้โห ตอบได้แบบ โอ้โห ฟูเลย โอ้โห นี่กูลงทุนแล้วก็กำไรอย่างเดียวแล้วทั้งนั้น
<chuckles> เออ แต่ เออ แต่พอพูดอย่างเงี้ย นึกถึงพวกผู้บริหารแบบใหญ่ ๆ โต ๆ ยักษ์ ๆ อะ เขาจะไม่ค่อยมาพูดว่าตัวเองจะโต จะโต จะโต
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออ เขาจะพูดเรื่องแบบ
Sustain
เออ เรื่อง Sustain ใช่ เขาจะใช้คำเนี้ยเยอะมากเลย
ใช่ เยอะ เยอะจัดๆ
อืม อา
ก็เป็น stage ของหุ้นแหละของของตัวธุรกิจแหละ หุ้น เอ็ม เอ ไอส่วนใหญ่แล้วกันนะก็อาจจะอยู่ในเขาเรียก
ครับ
growth stage อ่าก็ดูน่าสนใจแหละแต่ว่าก็อย่าลืมความเสี่ยงนะจ๊ะ
ครับผม
ความเสี่ยงนั้นทำให้คุณขาดทุนได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สบายๆแต่หุ้นใหญ่ๆอ่ะลองนึกภาพ ซี พี โอ ซี พี โอ เนี่ยตอนโควิดเนี่ยราคาลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หุ้น เอ็ม เอ ไอ เนี่ยไปดูได้ตอนโควิดลงมา หกสิบ ขั้นต่ำขั้นต่ำนะฮะ
<chuckles>
หกสิบ เจ็ดสิบ
ขั้นต่ำ
แปดสิบ ประมาณนี้นะดังนั้นเนี่ยก่อนลงทุนก็ต้องมองเห็นความเสี่ยงให้มันให้มันครบๆนะ
<chuckles> ทั้ง ๆ ที่ ซี พี ออล ก็โดนหนักด้วยนะ ใช่ไหม
โหหนักมาก
อืม
เซนเทลอย่างเงี้ยโอ้โหยับยับ
เออห้างปิดเอ๊ยอ๋อ
มาหกสิบเป็นอะไรเงี้ย
ๆโรงแรม อืม
โรงแรมลงจากสี่สิบบาทลงมาเหลือสิบ สิบกว่าบาทหกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยในเขาบอกเอฟเฟกต์เต็มๆนะแต่ตอนนี้ราคาราคาหุ้นตอนนี้สูงกว่า
อืม
pre covid เรียบร้อยแล้วเซนเทล
อืม